遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日君という希望という。
ลาวาบักบริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire PUBG Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง VIP Server และ ID Pass เรทสูงถึง 7.5 แถมยังรับกดผลปีศาจจาก map Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม ครับผมโอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT Roblox นะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่ในแมพโจโจ้ที่มีชื่อว่า A New Day นั่นเองนะครับผมก็สำหรับแมปนี้นะครับเป็นแนวสุ่ม Stand ฟรีนะครับผมแล้วก็เอา Stand ที่เราเนี่ยอะไรนะเอา Stand ที่เรา ทำมาได้เนี่ยมาตีกันนะครับผมมันก็จะมี spawn rate อยู่ตรงนี้บอกเลยนะครับนะก็เป็นเกมที่ว่าถือว่าเป็นเกมแบบเกม mod ที่แบบทำมาดีนะเนี่ยเขามีบอกรายละเอียดอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมมีเดียวไดรี่นะครับชิลลี่ไดรี่ Street Fighter Minecraft Diary Minecraft Evil Box Ring แล้วก็คาตานะแล้วก็เป๊ปซี่แบ็กโกคู เวจิต้าอย่างเงี้ย เมกาแมนแฮปปี้แฮปปี้มิว โกลเด้นแอโร่เรคเวียมเอนเดอร์โพ แล้วก็บูมป้าแล้วก็เรคเวียมแอโร่แล้วก็ฟ็อก แล้วก็แวมไพร์แล้วก็ Memory of Shadow Dio นะฮะแล้วก็แซนไดรี่แล้วก็อะไรที่อย่างหนึ่งนะก็มีเยอะนะครับนะใครที่อยากจะแบบฟาร์มไงก็เนี่ยดูไอเทมตรงนี้ได้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ที่สุ่ม Stand เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนะก็กดสุ่มเอา ง่ายง่ายครับ เนี่ยคิดถึงสมัยก่อนเลย Stand ก็ Stand เก่าทั้งหมดนะครับนะก็ คงไม่ค่อยมีใครสังเกตพวก Stand พวกนี้หรอกเพราะว่าส่วนมากเขาจะไปเน้นที่ Stand ที่ ตัวแปลกๆอย่างเช่นตัว custom นะครับ กราฟิกเกมนี้สวยมากเลยนะผมรู้สึกว่าชอบจังเลย ใครที่อยากเล่นแมปนี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์แบบให้ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็สำหรับแมปนี้เนี่ยเล่นในมือถือได้นะครับผมเพราะว่าแมปมัน support เนาะคือแมปนี้มันมานานแล้วนะครับแต่ว่ามันเพิ่งอัปเดตเมื่อวันที่18เดือน3นะครับผมนะ อยากได้ Stand ดีๆ นะครับ ตอนนี้ผม on 9นาทีไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดหรือเปล่านะแล้วก็มีระบบแบงค์ด้วยนะครับแบงค์อันแรกแล้วก็แบงค์อัน2เก็บ ไอเทมได้6ช่องเลยนะครับแล้วก็ Stand เนี่ยก็เก็บได้ประมาณ2ช่องเหมือนกันนะช่องละ 5,000 นะครับ แล้วก็กราฟิกเราก็สามารถปรับได้นะครับมีแบบ blur sun ray แล้วก็ blur แล้วก็ไอตรงนี้ด้วยนะก็ดีเหมือนกันนะมันมีบอกแบบเรดิโออะไรประมาณนั้นนะครับถือว่าดีนะแบบทำมาดีมากอะละเอียดละเอียดดี นะใครที่เคยเล่นแล้วก็ เคยเล่นแหละนะครับอุ้ย โอ้ท่ายืนโคตร epic แต่ที่ใครยังไม่เคยเล่นแล้วก็ผมก็จะ ลิงก์แบบไว้ให้อย่างที่ผมบอกไปนะครับอุ้ยเหี้ย เฮ้ย บอสเวเว่นเหรอ อันนี้ทั้งหมดอะไรอะ Ocean Diary อ้าวใช้ได้เฉย โอ้
とは嫌いなたちなんだ。このままぶち壊させてもらうぜ。
โอ้ผมจะตีมันเข้าไหมเนี่ยเอ้ยมันกระโดดได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเป็นบอสที่ตีง่ายนะครับตอนนี้ อ้าวหายไปแล้ว บอสเกิดไวเกินไปอ่ะไม่มีของแล้วเมื่อกี้เนี่ย
うん、まあまあだ。
นี่อะไรเนี่ย หมวกจูทาโร่เวอร์ชันสีส้มเหรอ เฮ้ยหรือว่าอย่าบอกนะว่าไอเทมก็เกิดแบบเนี้ย เดี๋ยวเราไปเอาไอเทมก่อนดีกว่าคนดูนะครับเผื่อได้ใช้จริงๆ อันนี้อะไรอ๋อ Happy Meal เก็บเข้าคลังเลยครับ
うん、まあま あだ。
เก็บเข้าคลังแล้วก็ มี arrow ด้วยนะครับเนี่ย ถ้าเราอยากจะทำ stand อะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องไปดูเทโร่เนาะ อันนี้ผมไม่ได้ดูแล้วก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับผมก็เข้ามาแบบโง่ๆเลยเนาะ อยู่ไหนวะ อะไรอะเฮ้ย คาตาน่าไม่จริง เดี๋ยวเราเปิด คาตาน่าเป็นไอเทมเลยอะ <laughs> โอเคตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 9,000 เดี๋ยวผมเปิด stand storage ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ แล้วก็ฝาก stand ไปเลยครับ ฝาก stand สิลูก ช่างแม่งไม่ฝากก็ได้งอน <laughs> สุ่มใหม่ก็ได้ เฮ้ยว่า Happy Meal มันใช้ได้เลยวะขอลองแป๊บ โอเคใช้ไม่ได้ หลอนไปเอง เก็บไว้เลย มีโกคูด้วยนะทุกคนแต่ว่าผมไม่มีนะ ไอตัวคือ มีแต่หน้ากากแวมไพร์อะ เฮ้ยนี่ไงคาตาน่าโอ้โหพอดีเลย คาตาน่าใช้ไงไม่รู้เก็บเข้าคลังก่อน <laughs> โอ้ยเว้นเราก็อยากจะทำมันนะแต่ว่าบอสไม่เกิด
うせな。
เยส โอ้ถ้าอยู่เวลาเขาเท่อะ เฮ้ยเท่จังวะ หน้าอนุบิสอะเออว่ะอนุบิส ใช้กับอนุบิสป่าวะ เอาเฉยเลย อ๋อ ก็กลายเป็นไอ้นี่ขึ้นมาเนาะแต่มันก็บั๊กอะเรียกไม่ได้ด้วยเอ้าเหี้ยเอาบั๊กเฉย ทำไมนะซามูไร เคเซเรมอนเคเซเรมอนเวอร์ชันคลาสสิกสุดๆดูหน้ามันสิ โคตรคลาสสิก โอ้โห One More Time คลาสสิกสุดๆไม่จริง Killer Queen คลาสสิก เอา บอดี้โอมันเกิดตรงนี้เนาะ ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมสุ่มแป๊บ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ไม่ต้องดูคลิป ไม่ใช่ดิ <laughs> ไม่ต้องดูคลิปเฉยเลย what the fuck ก็ สุ่มแค่นี้ละกันนะครับ ส่วนใครที่อยากมาสุ่มเองก็ลิงก์แมปอยู่ใต้คลิปนะครับผมนะก็มาลุ้นกันเองว่าได้อะไรบ้างเนาะก็ ถ้าได้ตัวอะไรดีๆก็มาบอกให้รู้กันบ้างนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมไม่ใช่อะไรเลยนะเพราะว่าผมอัดแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวตัดคลิปไม่ทันนะครับก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ทุกคนมารับชมนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ See you again next time ครับผมเจอกันครับเฮ้ยสนาม PP ว่ะไม่จริง เจอกันครับบ๊ายบายจ้า
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all. I wanna thank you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  all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.